สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสายฝนพิติรัตน์ รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หก สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้ลงที่ได้ลงไปออกฝึกสังเกตการสอนของปีหนึ่งนะคะ ก็คือจากประสบการณ์ที่ไปนะคะ วันแรกเราจะต้องมีการไปรายงานตัวกับทางโรงเรียนค่ะ ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนายสังเวียนอิ่มเจริญค่ะ โรงเรียนนะคะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหมู่สอง ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งโรงเรียนที่เราได้ลงไปสังเกตการสอนนะคะ ก็คือโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะอยู่ในป่าค่ะ จะมีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่เป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็วันแรกที่เราไปนะคะ เราได้ทำไปทำการรายงานตัวกับทางโรงเรียน เราได้มีการไปมอบสื่อ อี เอฟ ให้กับทางโรงเรียน เราได้ไปเอ่อมอบหนังสือส่งตัวให้กับทางโรงเรียนค่ะ เพื่อเป็นการไปแนะนำตัวให้กับทางโรงเรียน ทางบุคลากรทางโรงเรียนได้รู้จักค่ะ ก็คือจากประสบการณ์ที่ได้ไปสังเกตการสอนนะคะ เอ่อ ความประทับใจอันดับแรกนะคะ ก็คือตัวหนูเองเนี่ยรู้สึกมีความประทับใจว่าทางคณะผู้บริหารบุคลากรทางโรงเรียนนะคะ มีการต้อนรับเราเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ เอ่อ ท่านคณะอาจารย์ครูนะคะ แม้แต่ครูพี่เลี้ยงนะคะ เรามี เอ่อ ท่านอาจารย์นะคะ เป็น เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแม้จะมีงานอะไรต่างๆมากมายเข้ามานะคะ เอ่อ ท่านอาจารย์ก็จะ เอ่อ คอยให้คำปรึกษา จะคอยให้คำช่วยเหลือตลอดค่ะ แม้กระทั่งตลอดจนการทำรายงานที่เราจะต้องทำเพื่อส่งให้กับทางมหาวิทยาลัยนะคะ ครูพี่เลี้ยงและ เอ่อ บุคลากรทางโรงเรียนทุกท่านค่ะ ทำการช่วยเหลือ ทำการช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะแบบว่า เออ ให้งานของเรานะคะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันที่ไปทำในโรงเรียนกันนะคะ โดยวันแรกนะคะ อันนี้คือรูปที่เราไปรายงานตัวกับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเด็งนะคะ เมื่อเรารายงานตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการมอบสื่อ อี เอฟ ให้กับทางโรงเรียนค่ะ ส่วนภาพต่อไปนะคะ จะเป็นภาพที่เรา เอ่อ ถอนหญ้ากวาดหญ้าบริเวณหน้า หน้าห้องของอนุบาลที่เราจะที่เราจะได้ทำการสังเกตการสอนนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่เรานะคะได้ทำความสะอาดห้องอนุบาลนะคะ เราได้ทำการ เอ่ โละห้องอนุบาลเก่าออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะทำการติดพื้นติดสื่อการเรียนการสอนให้ ให้สำหรับห้องอนุบาลใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็หนักอยู่นิดนึงแต่ก็สู้นะคะ ส่วนภาพนี้นะคะ เนื่องจากที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะเราจึงเราจึง ได้มีการทำที่ มักจุดเอาไว้ให้สำหรับที่น้องๆอนุบาลนะคะจะใช้ หยุดเมื่อเข้าไปรับประทานอาหารนะคะ ส่วนภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่เราไปทำความสะอาดโรงอาหารใหญ่สำหรับ นักเรียนทั้งหมดเลยนะคะเราก็ได้ไปทำการกวาดล้างถูเพราะว่าขี้นกนะคะเยอะมากๆค่ะ คุณครูทั้งโรงเรียนรวมทั้งผู้บริหารเราจึงได้มาช่วยกันทำความสะอาดโรงอาหารค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่พอเวลานักเรียนนะคะมารับประทานอาหารกลางวันเราก็ จะไปตักข้าวให้กับนักเรียนนะคะ ค่ะและในส่วนของการไปลงชุมชนนะคะเรานักศึกษาของ โครงการครูรักถิ่นทุกคนนะคะเราก็ได้มีการไปลงชุมชนค่ะเราได้มีมีการไปสัมภาษณ์ คนในหมู่บ้านค่ะว่าพวกเขาเนี่ยเออมีชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงทำ ประกอบอาชีพอะไรเป็นอาชีพหลักนะคะแล้วเขามีการแบบว่าทำมาค้าขายกันยังไงนะคะแล้วก็เราก็ได้ไปสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านค่ะซึ่ง ก็คือ ตัวแทนหมู่บ้านแต่ละคนที่เราได้เข้าลงไปสอบถามข้อมูลนะคะทุกคนนะคะให้ความร่วมมือเราอย่างให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วเขานะคะก็ต้อนรับเรา เป็นอย่างดีเลยค่ะเขา ยิ้มแย้มแจ่มใส พอเวลาพูดคุยกันก็เป็นกันเองเขาแบบตอบตอบคำถาม เขาสามารถตอบคำถามเราได้แบบทุกเรื่องที่เราอยากรู้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปดูภาพประกอบที่เราไปลงชุมชนกันนะคะ ในส่วนของภาพนี้นะคะก็จะเป็นการลงชุมชนค่ะแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนนะคะเราได้ ไปสอบถามผู้นำชุมชนว่าอยากให้พวกเราที่เป็นนักศึกษาโครงการครูรักถิ่นเนี่ยกลับมาพัฒนาอะไรเกี่ยวกับชุมชุมชนของเราบ้างซึ่งเราก็ได้คำตอบที่หลากหลายมามากมายเลยนะคะเราได้มีการลงมือปฏิบัติจริงๆก็คือ วันที่เราไปสัมภาษณ์ ผู้นำนะคะ ได้ฝึกประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะก็คือการที่เราได้ทอผ้านั่นเองค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่า เป็นการที่เราได้ทอครั้งแรกค่ะ เรามีวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะในการทอผ้าครั้งนี้ ค่ะตลอดระยะเวลาการไปสังเกตการสอนนะคะ ตัวหนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะนี่คือถือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เราได้ไปสังเกตการสอนหนูรู้สึกว่า มันทำให้หนูรู้ว่าโรงเรียนของหนูนะคะยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องการให้เรากลับไปพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นหนูขอสัญญาว่าหนูจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ